สวัสดีค่ะ พบกับ Maybot Podcast วันนี้จะมาแชร์เรื่องการสร้าง Chatbot เอาไว้สำหรับเป็นผู้ช่วยในการทำงาน ในการสร้าง Chatbot เนี่ย ถ้าเพื่อนๆรู้หลักแล้วจะไม่ยากเลย มีเพียงแค่สี่ขั้นตอนหลักๆเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะ ข้อที่หนึ่ง เราจะต้องตั้งจุดประสงค์ก่อน แล้วก็เลือก platform หรือแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการทำ Chatbot จุดประสงค์เลยก็คือเราต้องการจะแก้ไขปัญหาอะไรก่อนในองค์กรของเราหรือในแผนกของเรา ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นในฝ่ายบุคคล ซึ่งจะต้องเอ่อติดต่อหรือว่าให้ข้อมูลกับพนักงานเนี่ยหลักร้อยเนาะ แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลอาจจะมีแค่ สองถึงสาม คนเท่านั้นที่เป็นคนคอยเอ่อคุยกับพนักงานแทนผู้บริหาร ทีเนี้ยถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเกิดมีเรื่องให้พนักงานต้องคุยกับฝ่ายบุคคลเนี่ยเยอะแยะไปหมด ฝ่ายบุคคลที่มีอยู่น้อยเนี่ยจะให้บริการหรือให้ตอบคำถามให้กับพนักงานเนี่ยในร้อยคนเนี่ยภายในเวลาอันสั้นอย่างไร หรือจะต้องให้พนักงานร้อยคนต่อคิวกันเป็นวันๆเป็นอาทิตย์ถึงจะแก้ไขปัญหาได้หมด เพื่อให้เห็นภาพชัดนะคะ ก็อย่างเช่นในบริษัทเนี่ยเกิดเปิดตำแหน่งใหม่ขึ้นมาแล้วต้องการรับสมัครพนักงานภายในก่อน เพื่อให้มาเป็นแคนดิเดตสำหรับตำแหน่งใหม่นี้ ซึ่งพนักงานก็อาจจะมีหลายร้อยคนเนาะที่อยากสมัครอยากจะอัพวุฒิ ทีเนี้ยฝ่ายบุคคลน่ะจะมานั่งไล่ตอบคำถามทุกคนมันก็ไม่ได้ ก็อาจจะต้องให้ Chatbot เนี่ยมาช่วย เราก็อาจจะตั้งจุดประสงค์ไว้ก่อนว่าจะให้ช่วยตอบคำถามเรื่องเอ่อการหาแบบฟอร์มให้กับพนักงาน แล้วก็ให้กฎระเบียบเบื้องต้น อ่ะ อันนี้จะให้ Chatbot เนี่ยมาตอบแทนไปก่อน ทั้งนี้เราประเมินแล้วว่าฝ่ายบุคคลเนี่ยไม่ได้ต้องการระบบที่ซับซ้อน ไม่ต้องมีการเอ่อจองลงลงโรงแรม แต่เป็นการให้ข้อมูลพนักงาน เช่น พนักงานถามว่าต้องกรอกแบบฟอร์มที่ไหนครับ ต้องแนบอะไรบ้างครับ อะไรอย่างนี้ ก็คือให้ Chatbot มาตอบเพียงแค่เอ่อให้แบบฟอร์มนี้นะ ส่งแบบฟอร์มให้พนักงานเมื่อพนักงานถาม แล้วก็เอ่อส่งกฎระเบียบ ข้อบังคับ หรือว่าเอกสารที่ต้องแนบ ก็เป็นการถามตอบง่ายๆ ก็อาจจะเลือกใช้ platform ที่ง่ายที่อาจจะมีอยู่แล้วในองค์กรอย่างเช่นตัว Microsoft สามหกห้า เอ่อ แพ็กเกจขององค์กรนะนะคะ เพราะว่าในนั้นก็จะมี Power Virtual Agent หรือว่าจะใช้ Third Party อาทิเช่น เอ่อ Tidio Mobile Monkey หรืออะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะต้องให้ vendor เนี่ยมาเสนอดูว่าเราต้องการใช้ Chatbot ประมาณนี้ จะต้องใช้ platform ใดนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่งเนาะก็คือการตั้งจุดประสงค์แล้วก็เลือก platform ไปต่อกันที่ข้อที่สองค่ะ ในข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่าเราจะต้องออกแบบประโยคสนทนาที่มีประสิทธิภาพ อาทิเช่น พนักงานถามมาว่า ต้องการแบบฟอร์มตรวจสอบเงินเดือน ในกรณีที่เงินเดือนอาจจะเข้าไม่ตรงประมาณนี้ ก็อาจจะต้องใช้ keyword อะไรบ้าง ก็อาจจะเขียนเป็นแผนเป็น flow ลงมาว่า ถ้าพนักงานถามแบบนี้ เราจะให้บอทตอบแบบนี้ และพร้อมกับส่งมอบลิงก์ที่จะดาวน์โหลดแบบฟอร์มแบบนี้แบบนี้ ก็คือมีกี่แบบฟอร์มเราก็วางแผนเอาไว้เลย ดีไซน์เอาไว้เลยตั้งแต่ขั้นตอนนี้นะคะอ่ะขั้นตอนนี้ก็สั้นๆ แต่ถ้าเรามีข้อมูลเยอะ เราก็ต้องทำเยอะเหมือนกัน ต่อไปไปต่อกันที่ข้อที่สาม ก็คือการ train เจ้า Chatbot ของเราหรือการฝึกหรือการเออสอนมันเพิ่ม ก็คล้ายๆกับข้อที่สอง ซึ่งถ้าเราต้องการให้มันแก้ไขงานเราในด้านไหน เราก็จะต้องสอนมันเพิ่มนั่นเอง ในขั้นตอนนี้เราก็อาจจะต้องเอ่อให้ตัวแทนหรือว่ากลุ่มทดลองที่จะต้องใช้จริงเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้สอนเจ้า Chatbot เนี่ยให้ได้ใช้งานตรงกับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมากที่เราจะต้องรู้ว่าส่วนใหญ่แล้วพนักงานเนี่ยเขาจะใช้คำพูดอะไรในการสื่อสารเวลาที่เขาต้องการได้คำตอบอะไรบางอย่างจากฝ่ายบุคคลนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างสำคัญและเราต้องให้ detail และให้รายละเอียดให้ได้มากที่สุด เพื่อจะได้ไม่มีข้อบกพร่องในตัว Chatbot ของเราค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้ว สาม ขั้นตอนเนาะ จะเอามาทบทวนก่อนจะไปขั้นตอนที่สี่ละกัน ขั้นตอนแรกก็คือการตั้งจุดประสงค์แล้วก็เลือก platform ข้อสองก็คือการดีไซน์ออกแบบเจ้า Chatbot ว่าจะให้มันชื่ออะไร แล้วก็จะให้มันใช้บทสนทนาอะไรในการแก้ไขปัญหาในฝ่ายของเรา สาม ก็คือการ train เจ้า Chatbot ก็คือสอนให้เขาช่วยงานเราอย่างไรบ้าง เช่น ส่งแบบฟอร์มให้กับพนักงาน ตอบคำถามพนักงานประมาณนี้นะคะ งั้นก็มาต่อที่ข้อสี่ ข้อสุดท้ายเลย ก็คือการ test ระบบจริง โดย test กันในทุกๆบทสนทนาที่เราได้สอนเขาไป แล้วก็ใช้งานจริงค่ะ อาจจะเป็นการอัปโหลดขึ้นระบบของบริษัทประมาณนี้นะคะ และจากนั้นเมื่อเราได้ feedback หรือเราได้ทดลองจริงแล้วไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะต้อง maintenance มันนะคะ หรือการซ่อมบำรุงนั่นแหละ ก็คือคอยดูแลว่ามันมี error ตรงไหน แล้วก็ feedback จาก user หรือกลุ่มพนักงานเนี่ย เขาต้องการให้เราเพิ่มเติมในหัวข้อใดบ้าง อ่ะ ระหว่างนี้เราก็สามารถพัฒนามันไปด้วย แล้วก็ใช้งานมันไปด้วยควบคู่กันได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังมองหา Chatbot เอาไว้สำหรับเป็นผู้ช่วยในการทำงานนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยทำงานอย่าง easy easy แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยให้เป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดเนาะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนเนี่ย Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ย Maybot จะมีคลิปแนะนำดีๆอ่ะมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ